สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆชาว Discord นะครับที่อยากจะปิดเจ้าตัวเลข tag หรือว่าที่เป็นรูป sharp ตรงนี้เนี่ยเมื่อเวลาเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยเขาจะขึ้นเป็นชื่อเราตามด้วย tag ด้านหลังแบบนี้นะครับเราสามารถปิดตรงนี้ออกไปได้ บนหน้า Discord ของเพื่อนๆนะครับให้ไปที่เมนูที่เป็นรูปไอคอนฟันเฟืองมุมซ้ายล่างตรงนี้ครับผม จากนั้นให้เรากดมาที่เมนูโปรไฟล์นะครับทางด้านซ้ายมือตรงนี้ และให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาเลยครับผมเขาจะมีอันนึงนะครับที่เขียนว่าป้ายชื่อผู้ใช้เดิมตรงนี้นะครับถ้าใครเป็นภาษาอื่นเนี่ยสังเกตตรงกรอบใหญ่ๆตรงนี้นะครับหรือว่า about me เนี่ยทางด้านล่างก็จะเจอกับเมนูที่ผมบอกใครต้องการจะปิดก็กดตรงนี้ไปได้เลยครับผมชึบ และลองดูนะครับเมื่อเพื่อนๆเลื่อนขึ้นมานะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยชาร์ปมันก็จะหายไปนะตรงนี้เราก็กดปิดออกมาได้เลย และลองไปกดที่ชื่อของเราขึ้นมาดูนะครับเขาก็จะไม่โชว์เจ้าตัวเครื่องหมายไอคอน sharp แบบเมื่อกี้แล้วนะที่เป็นชื่อของเราตามด้วยเลขนะครับ โอเคลองนำไปทำกันดูนะครับติดปัญหาสงสัยไงพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิปและก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ